พระผมยังไม่ไหว้ขนาดนี้เลย พระผมยังเล่นแล้วเลยเออ เล่นเลี้ยวเลยวันนั้นอะ
ใครที่สนใจ ไอ ดี FIFA Online สี่ ไอ ดี M ล้วน ราคาถูก ทั้งรับซื้อและขายนะครับ ผมแนะนำเพจนี้เลยครับ เพจแอดมินฟินนะครับ มีทั้ง ไอ ดี FIFA Online สี่ และ ไอ ดี อาร์ วี ครับ ยังไงใครสนใจสามารถติดต่อไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยครับ ตอนนี้มาพบกับกิจกรรมใหม่นะครับ ในวันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่วะวันที่ ยี่สิบ มกราคมครับ กิจกรรมแดกตังประจำปีของ FIFA Online สี่ นะครับ ซึ่งกิจกรรมมาตลอดครับ กูก็เสียเงินเติมตลอด เติมเองนะไอ้สัตว์กูไม่รู้นะ มีคนคอมเมนต์มาว่าพี่คนนั้นคนนั้นได้ฟรี คนนี้ได้ฟรี พี่ได้ฟรีหรือเปล่า เย็ดกระเบื้องไม่ฟรีนะ อย่ามาคอมเมนต์ตรงในห้องในช่องแชทนี้นะ อย่ามาคอมเมนต์ของผมนะเว้ย ไม่ฟรี ไปคอมเมนต์ของคนอื่นฟรีอ่ะ เออ ใครเขาบอกเขาได้ฟรีเนี่ยไปคุยกับเขา ผมไม่ได้ฟรี นี่ เติมเอง เจโมเข้าใจไหม ICON The Next Level ครับ แล้วกูจะขึ้นทำไมเนี่ย ผมจะขึ้นทำไมเนี่ย โอเคครับ กิจกรรม ICON The Next Level นะครับ ก็มันไม่ได้มีอะไรใหม่นะ กิจกรรมนี้ไม่ได้มีตัวอะไรใหม่ครับ ก็แค่เป็นกิจกรรมใหม่ขึ้นมาครับ เหมือนเดิมครับ ตอนนี้เขามีแลกคูณสองนะครับ ก็ทุกคนที่เติมครับ อย่าลืมแลกคูณสองเยอะกระเบื้อง คูณสองมึงมาตั้งแต่หัววันเลยเหรอวะ คูณสองมาตั้งแต่หัววันเลยครับ นี่ไปไปผมผมผมขอแลกคูณสองให้หมดก่อนนะ ก็ผมแลกไปแล้วคูณสองโอ้โหได้มาเจ็ดเกือบแปดร้อยเหรียญนะครับ คูณสองได้มาเกือบแปดร้อยเหรียญนะครับ คูณสองได้มาเกือบแปดร้อยเหรียญนะครับ นี่ครับ ก็ผมก็ แลกแลกเลยแล้วกันแลกให้มันครบไปเลยแล้วกันครับ คือตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่เว้ยคิดอยู่ว่านี่ครับจะเติมให้มันได้ไอคอนเลยไหมอีก ห้าพัน สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับนี่ครับ ก็ถ้าเกิดเติมให้มันครบอีก ห้าพัน ก็คือจะ หมื่นห้าพัน จบจบไป แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เอาเอาเอาหนึ่งหมื่นกันไปก่อนแล้วกันครับ ในกล่องนี้มันมีอะไรบ้างพี่มันมีไอคอนมีเนี่ยมีฮอตมีบวกแปดเหมือนเดิมครับคือกล่องเหมือนเดิมครับ ผมว่าเรามาลุยเลยครับ เราได้อุ้ยได้ รวมโบนัสได้เกือบหมื่นสามนะครับ รวมโบนัสได้เกือบหมื่นสามนะครับทุกคนนี่ครับรวมโบนัสได้เกือบหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นสามพันบาทนะครับโอ้โหเอาเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่ครับผมขอเซิร์ฟเซิร์ฟไปก่อนแล้วกันครับรับฟรีได้อันหนึ่งขอเซิร์ฟเซิร์ฟไปก่อนแล้วกันครับหนึ่งเหรียญ เฮ้ยไอคอนปะไอคอนเลยเหรอไอคอนภาพโคตรสวย ไอ้เหี้ยแม่งหลอกภาพกู แม่งหลอกภาพผม กูงงเลย แม่งหลอกภาพผมครับภาพสวยๆ โอ้กินสเปคกูอีก ภาพสวยงี้กินสเปคกูอีกอ่าได้หนึ่งตั๋วแล้วนะครับหนึ่ง ticket ครับแล้วตั๋วมาทำอะไรอ่ะตรงนี้หรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอกดไปเรื่อยก่อนแล้วกันอ่ามาโอ้โหแม่ง ไม่ได้ว่ะ คือเอฟเฟกต์มันสวยไปกดยี่บ้างแล้วกันครับผัดกันนะครับเผื่อได้ไอคอน ภาพสวยเนาะ ภาพสวยเนาะแต่ของเหี้ยเหมือนเดิมนะครับ ภาพสวยแต่ของเหี้ยเหมือนเดิมครับ ไป เฮ้ยไอคอนวู้ฮู้ วู้ฮู้ <laughs> ชิว เติมแรกๆมันชิวอย่างนี้ครับเติมแรกๆมันชิวอย่างนี้ครับเติมแรกๆมันชิวอย่างนี้ฮะทุกคนชิววะชิววะเติมแรกๆแม่งชิวนะได้ไอคอนชิวครับเติมแรกๆผมบอกนะเติมแรกๆมันไอคอนชิว มาดิ เติมแรกไอคอนโคตรชิวเลยครับ มีคนบอกง่ายจังวะมันอยู่ที่คนน้องชายมันอยู่ที่คนอยู่ที่มืออยู่ที่มือพี่แต่กดยี่สิบไม่มาเลยนะ กดยี่สิบมึงไม่มาเลยนะ อ่ะไปกดสิบกดสิบโอ้โหขออีกใบหนึ่งคือจบ ขออีกใบหนึ่งคือคือคือเรื่องเงียบอุ้ยตั๋วมาสองผมขอลองเล่นตรงนี้ก่อนได้ไหมว่ามันจะเป็นยังไงนะหรือเล่นทีเดียวดีกว่าเล่นทีเดียวดีกว่านะ เล่นทีเดียวดีกว่าครับ เดี๋ยวไปเล่นไปมาหลายๆทีเดี๋ยวมันจะงงนะเดี๋ยวมันจะงงครับรอเล่นทีเดียว ร้อยแล้วกันนะผมขอร้อย ผมขอร้อยเลยนะ นับหนึ่งนับสองนับสามนับกรีอุ้ยโทษครับโอ้โห ไอ้เหี้ยทีกดร้อยไม่ได้กดสิบแม่งมาโอ้โหกดร้อยตั๋วมาใบเดียวทุกคน อันนี้ไม่ใช่แล้วนะอุ้ยแต่เก้าสิบหกบวกห้ามาสิบเจ็ดใบพวกเนี้ยไอ้การ์ดพวกเนี้ยผมจะบอกให้นะทุกคนพัน เอ็ม บวกออกบ่อยนะเฮ้ยอย่างนี้คุ้มนะอย่างนี้คุ้มนะ เอาแต่อย่างนี้ไม่คุ้มนะ แต่ตั๋วมาน่าจะได้อยู่ ตั๋วไม่มาเลยว่ะยี่สิบทีนึง โอ้โห โอ้โห จัดหนึ่งร้อยรูปแบบสองอันนี้ผมไม่กดแน่นอนครับอันนี้เป็นอันที่ผมจะไม่กดแน่นอนเพราะว่าผมรู้สึกมันไม่คุ้ม ผมรู้สึกแบบสองมันไม่คุ้มและยิ่งกดกดกดทีละสองร้อยไงผมว่าไม่คุ้มนะ อันนี้เงินผมผมขอเป็นคนเลือกแล้วกันนะว่าผมจะกดยังไงนะครับนะครับทุกคนนะ ขอโทษทีนะถ้าเกิดผมกดไม่ได้ดั่งใจนะ ถ้าเกิดมีอะไรมันก็มาตัวตัวกูได้ล้อเล่นครับล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นครับ พี่บอลครับหวัดดีครับผมชอบพี่มากเลยนะครับพี่เป็นคนเสมอต้นเสมอปลายมากเลยนะครับโอ้ยขอบคุณมากเลยครับน้องพี่เป็นคนเฮี้ยไงก็เฮี้ยอย่างนั้นเลยครับเสมอต้นเดี๋ยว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 โอ้โหเล่นซะกูมุกเคิร์มมาอีกแล้วนะด่ากูเนี่ยมุกเคิร์มอีกแล้วนะมุกเคิร์มอีกแล้วนะครับมุกเคิร์มแล้วนะน้องชายมุกเคิร์มอีกแล้วไปอีกร้อยไม่ไม่มาแล้ววะ ไอคอนไม่มาแล้วฮะ เฮ้ยแต่ตั๋วสองโอเคอยู่ อาย โอเคนับร้อยห้าสิบบวกสาม เอ้ย มาโอ้โห วันวันนี้จะมีใครเห็นผีอยู่ข้างหลังไหมวันนี้มันจะมีใครเห็นผีอยู่ข้างหลังไหมเนี่ยกู stream ตั้งแต่ตอนเที่ยงอ่ะมึงเห็นผีตอนเที่ยงมึงก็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 ให้มันรู้ไปครับถ้าเกิดพวกเองเห็นผีตั้งแต่ตอนเที่ยงอ่ะตอนนี้ผม stream ตั้งแต่เที่ยงอ่ะพวกเองคิดดูเอาถ้าเกิดพวกเองจะเห็นผีข้างหลังหรือจะเห็นน้องเด็กข้างหลังอะไรก็เรียกมาเลยมามามาโอ้มุกเคิร์ฟอีกแล้วขอบคุณครับสิบดาว โอ้โหเฮียไม่ได้ว่ะเกียร์กรรมใหม่เป็นไงบ้างพี่หวัดดีครับปิ๊งนี่ไงพี่เปิดอยู่เนี่ย ก็พี่ได้ไอคอนไปแล้วใบหนึ่งอ่ะโคตรดวงดีเลยอ่ะ โคตรดวงดีอ่ะขอบคุณครับผมครับเนี่ยโคตรดวงดีอ่ะผีลูบหัวหรือเปล่าพี่ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมนั่งรูปเลยตอนนี้เอาไหมล่ะ อยากแทงจังครับ พี่ไม่อยากแทงอะไรอะครับ พี่อยากแทงทะลุช่องอย่างเดียวครับ ช่องนั้นคนนั้นอะที่เขาเล่น FIFA ครับ ฝากติดต่อให้หน่อยนะ ผมอยากเล่นเล่นกับเขา มันมีคนหนึ่งผู้หญิงเขาชื่ออะไรไม่รู้ว่าเขา stream FIFA ครับ ทุกคน ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะ ผมอยากเล่นกับเขามากเลย ผมเมื่อผมได้เล่นนะผมจะแทงทะลุช่องอย่างเดียวเลย ทะลุช่องคลอด <laughs> ล้อเล่นครับ ทะลุช่องในเกมเนี่ยแหละครับ พูดเล่นครับ พูดเล่น แหม จะ sex sexual harassment นะ เติมครบหนึ่งหมื่นใช่ไหมพี่ อันอันนี้เติมไปหมื่นครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีนึงครับว่าจะเติมเพิ่มไปหมื่นห้าไหม เอ้ย ไอ้ปิงแม่งรู้จริงว่ะ ปิงแม่งรู้จริง ไป ล้อเล่นนะครับผมผมล้อเล่นนะเมื่อกี้ผมก็ล้อเล่นผมขอโทษนะครับผมขอโทษนะครับ เด็กในแชทมันพิมพ์มาให้ผมอ่านนะครับ ชื่อเบียร์สดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไอชื่อเบียร์สดอะไรไม่รู้เนี่ย อันนี้อันนี้คือชมแหละ อันนี้คือชมแหละ ขอบคุณมากน้องชายที่เองชมพี่ มึงชมซะกูเขินเลย กูรับคำชมนี้ไม่ทันเลย ชิบหายชมแล้วกูหน้าชาเลย ไปไปผมกดร้อยแล้วกัน อู้ไอคอนยังไม่มาเลยว่ะ เฮ้ย เขายังไม่ตัดหำนะบอลเขาสวยแต่มีหำจริงปะเนี่ย บอย จริงปะเนี่ย มึงดีๆนะ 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 โกหกกูแล้วทรงเนี้ย ใช่ มึงดีๆนะ เปิดหนึ่งพันเปิดแบบไหนคุ้มครับพี่ชายทีละสิบหรือทีละ ผมว่าทีละสิบคุ้มกว่านะเนี่ยเนี่ยผมกดทีละยี่ไม่ไม่มีอะไรมาเลยครับ กดทีละสิบผมได้ได้ไอคอนไปแล้วครับ น้องชาย เนี่ยแต่แต่ตั๋วมันมาอยู่ตั๋วได้แค่สิบสองใบเองครับ พี่ให้น้องข้างหลังพี่มากดเดี๋ยวพี่ไปตามแป๊บนึงนะน้องข้างหลังพี่มาใช่ไหมโอเค แป๊บนึงนะอ๋อโทษทีครับน้องข้างหลังพี่ยำใบกระท่อมทุยไอ้บ้า มุกเคิร์มใหม่อีกแล้ว มุกเคิร์มใหม่อีกแล้วครับผมพูดผมแบบบุเรงนองแป๊บนึง อ่ะอ่ะอ่ะเฮียใครปิดไฟ
ไอ้สัส
มุกมุกตลกคาเฟ่มาอีกแล้วมุกตลกคาเฟ่มาอีกแล้วนี่นะจริงๆตอนนี้คือเติมเดี๋ยวเติมเพิ่มอีกห้าพันนะรอบนึงโอ้ยขอบคุณครับสองร้อยดาวขอบคุณครับ ขอบคุณครับตังสองร้อยดาว เอ๊ะอ่ะผูกผมว่าพี่ยังโอม อ่ะ มา เขาแปลงแล้วนะครับพี่ชายใช่เหรอก็บอกดิพี่อยากเล่นด้วย พี่อยากแทงทะลุช่องให้ยับเลย โอ้โหไม่ได้เลยว่ะ พี่ไม่เหมือนยังโอมเลยครับพี่เหมือนบุเรงนอง
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจ
น้องนี่มึงด่ากูเหอะ น้องมึงด่าพี่เหอะเขามัดยังไงวะผมมัดไม่ได้วะแป๊บนึงนะทุกคนผมมัดไม่ได้วะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บไอ้เหี้ยหูฟังกู อุ๊ย อ่ะ อ่ะไอ้สัตว์กูมัดอย่างนี้เลยแล้วกันกูมัดแม่งอย่างนี้เลยแล้วกันนะมา ไอคอนโอ้โหเสื้อโคตรเหม็น เสื้อโคตรเหม็นเลยครับทุกคนมาครับทาแป้งตรงแก้มด้วยนะพี่พี่จะเป็นบุเรนองเต็มตัวเฮ้ยบุหรี่เหรอบุหรี่เหรอเล่นให้ดูหน่อยได้ไหมครับพี่อยากรู้ว่าโหดหรือเปล่าก็จริงๆก็ไม่โหดหรอกครับว่าพอตัวครับอืมโอ้โหไอคอนไม่มาแล้วอะ พี่ไม่เหมือนบุเรงนองครับพี่ทรงโจรมากโอ้โหน้อง แต่ละคนนะมึง ได้ได้แต่ละคนพิมพ์กันอย่างนี้ได้ได้ ได้ดีอย่างนี้สวยดิอย่างนี้สวยดิ ไม่ได้มัน โอ้โห ผมกดรัวๆแล้วกัน ผมกดรัวๆเลยแล้วกัน พี่เมาเคนมผงหรือเปล่าครับพี่ดูดีๆนะครับวันนี้ โอ้โหพอแล้ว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 มา เล่นเล่นกิจกรรมกันเล่นกิจกรรมกัน สนใจหน้าแชทมากเดี๋ยวหน้าแชทแม่งด่าผมชอบโดนด่า พี่บอลยังเหมือนเดิมนะครับยังแย่งไมค์นักข่าว เอาให้ผมถือหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวนั้นลุงพานครับอันนั้นลุงพานครับไม่ใช่พี่ครับเฮ้ยบวกบวกห้าเก้าสิบหกบวกได้เยอะนะคือการ์ดเนี้ยมันได้ของดีนะเว้ยเท่าที่ผมสังเกตมาตั้งนานอ่ะการ์ดเนี้ยมันได้ของดีนะ ไอไอการ์ดบวกบวกห้าเก้าสิบหกอะครับ มา ไป พี่ครับเคนมผงต้องเอาไปชกไส้น้ำไหมครับไม่ไม่ต้องครับจริงๆเคนมผงพร้อมจะบ้าเหมือนหน้ากูเหมือนเอเย่นเหรอเนี่ย ไอคอนมาแค่ใบเดียวครับตอนนี้ใช่ครับยังมาแค่ใบเดียวเดี๋ยวต้องไปลุ้นกิจกรรมข้างล่างมันมีข้างล่างให้ลุ้นอีกครับ ไม่รู้ว่าข้างล่างมันจะได้ดีไหมกดหนึ่งร้อยไปทีกูกดไปไหนหนึ่งร้อยเลยแหละน้องชายมึงยังหนึ่งร้อยอีกเหรอ โอ้โห โอ้โหมันไม่ไอคอนไม่มาแล้ววะ ไอคอนไม่มาแล้วครับแต่ผมกดรัวๆแล้วกันครับจะได้แบบ รีบๆจบไปรีบๆจบไป โอ้โห โอเค ไอคอนใบละหมื่นเหรอครับไม่ครับเติมหมื่นห้าถึงจะได้ไอคอนเลยครับเติมหมื่นห้านะครับถึงจะได้ไอคอนตรงนี้เลยนะครับต้องหมื่นห้านะครับไปหนึ่งร้อยดูอีกทีนึง ไม่มาแล้วว่ะปกติผมดูพี่แต่ใน YouTube นะครับพอดูไลฟ์พี่พี่รั่วจัดเลยนะครับโอ้ขอบคุณครับสำหรับคำชมเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือคำชมใช่ไหมเนี่ยก็หวัดดีด้วยครับหวัดดีด้วยครับใครเพิ่งมาดูไลฟ์สดกันหวัดดีด้วย ขอใส่หน้าพี่ทีนึงได้ไหมโอ้ โหแต่ละคนทุกคนดูดิเฮียมึงพิมพ์กูเป็นมาลีไปเลยเนี่ยรูปแบบสองคือมีอะไรเพิ่มเติมเหมือนเดิมแค่ stat เพิ่มขึ้นครับ เหมือนเดิมแค่ stat แต่ละการ์ดเพิ่มขึ้นครับเห็นไหมจากหนึ่งร้อยห้าสิบก็เป็นหนึ่งร้อยจากแปดสิบห้าก็เป็นแปดสิบแปดนะครับพวกบวกแปดฮอตอะไรพวกนี้ครับก็สำหรับผมนะกุยกุยครับกุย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 เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับก็กุยกุยครับกุยกุยไป เนี่ยครับก็กุยกุยครับของก็กุยกุย กุยกุยครับกุยกุย ไปร้อยเลยโอ้โหไอคอนกูมาใบเดียวพี่รู้จักพลสโคไหมตัวเปิดอมรินทร์นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพลสโคตัวเปิดอมรินทร์บ้าเลยรู้จักกับพลสโคอ่ะอันนี้คือเล่นยังไงครับเดี๋ยวผมลองเดี๋ยวผมขอ ขอลองกดไปก่อนแล้วกันอ่ะเดี๋ยวผมรับของนี้แป๊บนึงนะ อ่ะผมรับของนี้แป๊บนึงอ่ะได้มาสามกล่องนะกล่องกล่องลุ้นไอคอนได้มาสามกล่องนะครับก็ขอกดหนึ่งไปก่อนแล้วกันนะปึ้งอะไรอ่ะเฮ้ยอ๋อนี่ผมเลือกได้เหรอ ผมเลือกได้ปะไม่ได้อ่ะ ผมเลือกไม่ได้ใช่ไหมฮะ ตั๋วรางวัลพิเศษ อันนี้เล่นยังไงวะเนี่ย เอ้า ไอ้ควายทำไมมึงไม่มาอันนี้ให้มันเต็มไปอ่ะเดี๋ยวทำไมมันไม่มาอันนี้อ่ะพี่บอลเด็กผีเด็กโขงครับเด็กผีครับน้องปิ๊ง อืมเด็กผีครับผีทะเลด้วยตอนเด็กเมียคนด่าบ้าบอด่าตัวเองได้ด้วยเหรอ เฮ้ยยังไงอ่ะแล้วผมจะได้ไหมอันเนี้ยจะได้ไหมอ่ะมันมันอัพแบบแบบสุ่มมันสุ่มเองพี่ควันอยู่ข้างหลังครับควันหายควายหันมึงก็ด่ากูอีกแล้ว เนี่ยรู้มากอ่ะผมกดได้ป่ะอย่างนี้ได้ป่ะ อ้าว เดี๋ยวนะ สะสมสิ อ๋อได้ไอคอนเออโอเคไอคอนอีกใบหนึ่ง หุย ไอคอนได้เยอะนะเนี่ยห้าตั๋ว เฮ้ย เฮ้ย กี่ใบแล้วเนี่ย หนึ่งเฮ้ย เฮ้ยกี่ใบแล้วเนี่ย กดห้าตั๋วเมื่อกี้ได้เลยเมื่อกี้กี่ใบแล้วขอบคุณครับหนึ่งร้อยดาวพี่วรพงษ์ เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันได้เยอะ เฮ้ยกูงงแล้วเนี่ย มันได้เยอะวะกูกดห้าเลยอะ เนี่ยได้สองใบเหรอ หนึ่งใบ สองใบเฮ้ย จริงเหรอวะเฮ้ยทำไมมันแจกไอคอนขนาดนี้บั๊กเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่บั๊กและ จี เอ็ม เอาของกูคืนไม่เอานะ เฮ้ยได้อีกแล้ว เอ้ย จริงปะเนี่ยบั๊กปะวะ ไอ้เหี้ยไม่บั๊กไม่บั๊กไม่บั๊กไอ้สัตว์ไม่บั๊กไม่บั๊กไม่บั๊กกูรีบเปิดก่อนไม่บั๊กครับหกใบแล้วหกใบแล้วมั้งเนี่ยไม่บั๊กครับโอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปรอเจอกันในเกมครับไอคอนเยอะมากครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูการเปิดแพ็คกันแล้วกันครับ มาครับทุกคนเดี๋ยวผมขอนับเงิน M ไปก่อนนะครับเงิน M ตอนแรกผมมีอยู่ สามหมื่นสามพัน แล้วกันนะครับมาดูกันครับว่าเงิน M ได้เท่าไหร่ เย็ดกระเบื้อง เก้าพัน เย็ดกระเบื้องพันพันแปดโอ้โหสองพันสี่ สี่ร้อย พันสอง สามพันห้าครับทุกคน สามพันห้าราคาคุ้นเบอร์ตองไม่ใช่ครับ ก็เงิน M ก็ได้ เงิน M ได้เกือบ สองหมื่น อ่ะตีไป สองหมื่น แล้วกัน เงิน M สองหมื่น นะครับเงิน M ที่ได้คือ สองหมื่น นะครับผมแล้วก็ได้กล่องสาม ไอคอนเจ็ดใบเฮ็ดกระเบื้องเป็น เอฟ ดับเบิลยู เอ็ม เอฟ สอง คุ้มมากครับ คุ้มมากครับ คุ้มคุ้มแบบคุ้มเหี้ยๆครับไอคอนเจ็ดใบครับทุกคน โอ้โห ก็โอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมขอเปิดไล่เปิดการ์ดไปก่อนครับผมขอเปิดไปที่บวกแปดก่อนแล้วกันครับหยอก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 ผมชอบช่องพี่มากครับชอบพอๆกับช่องคลอดเลย เทียบกันงั้นได้เลยเหรอสวัสดีครับโอ๊คโหบวกหก ตัวกุยเลยเดี๋ยวผมขอย้ายกล้องแป๊บนึงนะครับก็ผมขอไปเปิดอันที่ผมบอกว่าคุ้มก่อนนะไอ้บวกห้าเฮ้ยผมขอเปิดบวกห้านี้ก่อนแล้วกัน ถ้าเกิดได้พวกแบบฟันไดอะไรอย่างเงี้ยคุ้มมากนะ ไป อ๋อขอบคุณครับสิบดวงขอบคุณมากครับ ไป ชิวๆ ผมกดติดตามแล้วครับแต่แต่ผมจะติดตามไปยันบ้านเลยนะครับขอบ้านเล็กบ้าบอ โอ้โหติดตามกันยันบ้าน หนักแล้ว เฮ้ย เฮ้ยชิลีโอ้โหตูโรวีเดาครับไปเลยเปิดรัวๆครับเปิดรัวๆเดี๋ยวมันจะเสียแก่เวลาครับเสียแก่นาฬิกา ใครครับเนี่ยเฮ้ยเบอร์สิบเบอร์สิบตัวดี โอ้เราดูใช่ปะ ใช่ใช่ตัวกากเลยเราดู ป๊ะ สี่พันล้านขอถอนคำพูดครับ ผมขอถอนคำพูดครับโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับสิบดาวกดหนึ่งหรือสองคุ้มกว่ากันครับผมกดหนึ่งนะสำหรับตัวผมเฮ้ยทำไมการ์ดเก้าสิบหกบวกบวกห้าผมไม่มีอ่ะที่แบบผมผมรับ เดี๋ยวนะ นี่นี่นี่เก้าสิบหกบวกห้าเอ้าไม่มีน้อยอ่ะ นี่ผม ผมเหมือนได้เป็นสิบเลยไม่ใช่หรอวะ เอาเป็นว่าช่างแม่งแล้วกันครับ เอาเป็นว่าช่างแม่งครับ ไอคอนมาเยอะก็ดีแล้ว อันนี้เติมไปหนึ่งหมื่นบาทรัฐบาลไทยนะครับแล้วก็แลกคูณสองนะครับ เฮ้ย โอ้โหอาจารย์ยัง สองร้อยเอ็ม ยังกะละเม็ดปะเนี่ย เย็ดกะละมัง ผมไม่มีจริงๆนะการ์ดบวกห้าครับ ใช่ครับมันบั๊กเก้าสิบหกบวกห้า ของเข้าไม่ครบหรือเปล่า ฮอลแลนด์ ซี เอ็ม เบิร์กแคมป์บวกห้า ฮะสองร้อย เอ็ม เหรอบวกแคมป์ แป๊บหนึ่งนะมันไม่มีจริงๆนะเนี่ย ไม่มีครับของไม่เข้าแล้วผมว่าเกมผมว่ากิจกรรมบั๊กเชื่อกูปะ กูมั่นใจเลยกิจกรรมบั๊กไอ้เหี้ย ของก็เข้าผิดไอคอนก็มาเยอะไป แต่ไม่เป็นไร ผมก็ไม่มีเหมือนกันพี่เก้าสิบหกบวกห้าน่าจะบั๊กครับเอาหรอน้องน้องทำแล้วก็ไม่มีเหมือนกันใช่ไหมครับ จี เอ็ม เอาเก้าสิบหกบวกห้าไปหวั่นแล้วครับภาพไอเทมมันบั๊กหรือเปล่าตอนเปิดนี่ไม่ทราบเหมือนกันเลยแต่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรได้ไอคอนมาขนาดนี้แม่งคุ้มแล้วอ่ะ ได้ไอคอนมาขนาดนี้คือคือพอแล้วครับเดี๋ยวเราไปเปิดไอคอนกันอ่ะ คือมันพอแล้วจริงๆครับ ก็มาลุย ไปผมขอเปิดดับร้อยไปก่อนแล้วกันครับเปิดดับร้อยไปก่อน ไป โอเค โอ้เตียโก้ บวกห้าอ๋อขอบคุณครับเอาว่า ไป ลุยเลย เฮ้ยแต่ผมยังงงเก้าสิบหกบวกห้ามันก็ผมตอนแรกผมก็งงนะก็โอ้เดอะบอย หมื่นล้าน เดอะบอยหมื่นล้านครับ เดอะบอยหมื่นล้านครับทุกคน หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นล้านครับคือแต่ผมยังงงนะเก้าสิบหกบวกห้าเพราะว่าตอนเล่นกิจกรรมทุกคนน่าจะเห็นจากคลิปตอนแรกนะเล่นกิจกรรมเก้าสิบหกบวกห้าผมมาเกือบร้อยใบอ่ะเฮ้ยไม่ถึงหรอกก็ยี่สิบสามสิบใบอ่ะเวอร์ไปหนึ่งร้อยใบแต่ว่ามันก็ควรจะได้อ่ะครับเนี่ยตอนนี้ผมมีแค่สามใบ ซึ่งจริงๆแล้วมันควรมีแค่นี้แหละเพราะว่ามันการ์ดมันแพงมากแต่ว่าผมเห็นจากการเล่นกิจกรรมถ้าเกิด ไม่รู้นะอันนี้ผมไม่รู้นะ เดี๋ยวผมเชื่อว่าก็ต้องมีคนไปแจ้ง จี เอ็ม อยู่แล้วครับ เนี่ยมันมีแค่สามใบไงโหพัน เอ็ม มันมีแค่สามใบไงจริงๆมันมันมีเยอะกว่านี้อ่ะ ตอนเล่นกิจกรรมที่ผมเปิดได้ครับ แต่ไม่เป็นไร ช่างมันเดี๋ยวมีคนแจ้ง จี เอ็ม แล้วเดี๋ยวเขาช่วยชงช่วยเช็คกันเองแหละครับ ก็ไป สิบใบเลย ผมมันสายโหดอยู่แล้วครับ ผมมันสายโหดแล้วครับไป เฮ้ยเบอร์แปด เซดอฟโอ้ไรกาดเฮียดีวะเนี่ยแม่งไรกาดโอ้โหหนึ่งพันล้าน เย็ดกระเบื้อง หนึ่งพันล้านครับ ก็โอเคโรเบโตคาร์ลอสกากากทั้งนั้นไป ลุยครับ มันคือเงิน ห้าสิบ เอ็ม ครับพี่เก้าสิบหกบวกห้าภาพมันบั๊กจริงเหรอผมกดหนึ่งครับผมกดหนึ่งกิจกรรมลูก้าโมดริดครับ ไปครับเก้าสิบห้า เก้าสิบหกบวกห้าบั๊กจริงครับพี่ของจริงมันคือ ห้าสิบ เอ็ม พ่อมึงมึงบั๊กขนาดนั้นเลยเหรอ บั๊กขนาดนั้นเลยเหรอจากเป็นพัน เอ็ม เหลือกู ห้าสิบ เอ็ม เนี่ย โอ้โห มา เก้าสิบเบอร์เก้าเลวานดอฟกี้ใช่ปะเลวานปะ หมื่น เอ็ม ไปลุย ห้าสิบบวกสาม เฮ้ยเบอร์สิบ เฮ้ยไอวอรี่โค้ดไม่ใช่ไม่เออไอไม่ใช่ไอวอรี่โค้ดคีนคีน โทษโทษครับโทษครับโทษจำประเทศผิดครับดูดูดูธงผิดครับ ต้องรีบขอโทษเลยพูดผิด มาเผื่อนี้ได้บวกหกจริงๆผมเหมือนได้การ์ดบวกแปดอ๋อการ์ดบวกแปดผมเปิดไปแล้วแต่ต้นครับ ได้โคตรกากเลยโอ้โห โอ้โหบวกห้าไป ไปนอนครับไปนอน ก็การ์ดดีๆก็แทบจะหมดแล้วเหลือไอคอนอีกเจ็ดใบ แล้วก็กล่อง super box ครับ ไป โอ้ โอ้โคตรคุ้ม โคตรคุ้ม โคตรคุ้มครับ โคตรคุ้มแล้วโคตรคุ้มแล้วผมพูดเลยไอ้เหี้ยล็อตนี้โคตรคุ้มไอคอนเจ็ดใบ บวกแปดอีกใบหนึ่งปีฮอต โอ้โหนี่เหี้ยครับอันนี้เหี้ยแล้วครับ อันนี้เริ่มเหี้ยแล้วครับแต่ไม่เป็นไร เฮ้ย โอ้โอ้ โอ้โคตรคุ้มครับโคตรคุ้ม โคตรคุ้มครับนี่ครับด้วยอานุภาพของสมเด็จฮุนเซนของผมนะครับองค์นี้ครับ โอเค โอเค มูเตลูครับสายมูเตลูครับสายมูเตลูโอเคครับมาเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดไอคอนกันแปดใบนะครับแล้วก็การ์ด บวกแปดปีฮอตอีกหนึ่งใบนะครับ ซึ่งผมก็ ไม่มีอะไรมากครับทุกคนครับ ผมก็มีมีคนบอกผมว่าผม ผมผมเหมือนยังโอมอ่ะมีคนเขาบอกผมผมก็ ไม่รู้ว่าเหมือนหรือเปล่าผมใส่ให้ดู เนี่ย เหมือนปะ โอเคครับผมก็ใส่แบบพี่ยังโอมเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค งั้นผมก็ขอลุยเลยแล้วกันครับ พี่ไม่เหมือนโจรแล้วเพราะพี่หล่อมากครับพี่เหมือนพม่าบุเรงนองบ้าป่ะบุเรงนองทรงโจรอะไรมาก่อนเปิดไอคอน โอ้โหพวกเองก็ด่าพี่พี่ครับให้น้องข้างหลังพี่มากดดีกว่าครับมาเลยเนาะบ้าแม่มุกเคิมตลอดโอ้โหมีแต่มุกเคิมคนดูเขาบอกมึงซ้ำไปแล้วเคิมเอะอะเคิม โอ้โหไปกดเองนี่เฮ้ย เบอร์สิบเอ็ด ดีดีเย่โอ้โหดีเย่แม่งไม่แพงว่ะ ดีดีเย่แม่ง หมื่นเก้าเฮ้ย แพงปะวะ เฮ้ยดีดีเย่โอเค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 ดีดีเย่ครับ ต่อไปครับทุกคน ไอคอนแปดใบของเรา อยู่ไหนวะ เจอแล้วเจอแล้วอันนี้ห้าใบแล้วก็นี่สามแล้วก็บวกแปดอีกหนึ่งนะ ผมขอเปิดอันนี้ก่อนแล้วกันครับ ผมขอซัดอันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคนครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับทุกคน ผมขอซัดทีละหนึ่งนะไม่กดห้านะด็อกบาร์แพงสุดแล้วพี่บอมบอกจริงเหรอพี่โอเคผมอยากได้โดไง ไปเลยครับ ไอคอนเปิดรวดเดียวกล้าไหมไม่กล้าครับถ้าเกิดกล้ามึงก็มาเติมเองอ่ะบ้าบอ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นไม่กล้าครับไม่กล้าเปิดรวดเดียวครับ ไป เฮ้ย อังกฤษโอ้เหี้ยตัวเหี้ยนี่เลยเจอราร์ด โอเคอยู่ ตีเวนเจอราร์ด ตีเวนเจอราร์ดโอเคอยู่ครับตีเวนเจอราร์ดครับ ก็เหมือนเดิมนะเปิดหนึ่งใบ ไล่ดวงหนึ่งทีครับ อ่าไล่ดวงหนึ่งทีผมขอไล่กับพวก นี่ละกัน เปิดหนึ่งใบไล่ดวงหนึ่งทีครับ ต่อเลนมาหน่อย ต่อต่อเลนมาหน่อยต่อเลนมาหน่อย ไอ้เหี้ยผมมัดไม่เป็นว่ะมัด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 หมวกแบบพี่ยังโอไม่เป็น มา ต่อเลนมา ต่อเลนไม่มามึงตอแหลมาก็ได้เพราะว่าตอนนี้ตออะไรมาก็ได้ตอลงตอแหลเออไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเบอร์สิบ อังกฤษอีกแล้วเฮียฟาวเลอร์ไอ้ควาว โอเว่นเอ้ยโอโอเว่นโอเว่นแพ้โอเว่นแพ้ อุ้ยเมื่อกี้เสียดายไปแล้วไม่ใช่ฟาวโอเว่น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 โอเคโอเคไมเคิลโอเว่นโอเค โอเว่นแพงครับโอเว่นแพง โอเว่นแพงครับโอเว่นแพง อันนี้เสื้อมิดนะเนี่ยกลัวมาปู้ยี่ปู้ยำขนาดนี้เหรอเนี่ยโอ้ยขอบคุณครับหนึ่งร้อยดาวครับพี่วรพงศ์รอดู อาร์ เอ็ม เบอร์เจ็ดเฮ้ยเดวิดแบ็คแฮมโอเคโอเค ผมขอไล่ดวงเหมือนเดิมนะผมขอไล่ดวงเหมือนเดิม ขอบคุณครับพี่ ไป ตอเลสหรือจะสู้น้องบอลตอแหลบ้าบอด่าตัวเองอีกแล้วมุกเล่นตัวเองเนี่ยมาตลอด โอ้โหเย็ดกระเบื้อง มาครับ ไป ไป เอ้ย โอ้โหไม่ได้ว่ะเฮ้ยพี่ยาวลูกหยีไอ้สเปนลาอูวะ โอ้โหลาอูก้อนซาเลตนามสกุลขาดถุยเย็ดกระเบื้องกูแต่งชื่อให้มึงเลยไม่อยากได้แต่ว่าแพงอยู่แต่ว่าแพงอยู่แพงกว่าเจอหลาดอีกครับแพงกว่าเจอหลาดเออเนี่ยมากูเปิดเลยสมเด็จฮุนเซนมาหน่อยครับ เฮ้ย ไม่ใช่เบอร์เจ็ด อังกฤษอีกแล้วเหรอ โอ้ยเฮียนี่ฟาวเลอร์ชัวร์ ลินเนเกอร์ หกพัน เอ็ม จริงก็โอเคนะ หกพัน เอ็ม จริงๆมันโอเคนะ แต่ว่า ส่วนตัวผมหวังมากกว่านั้นแล้วไงด้วยความโลภมันครอบงำอะครับ ไปเลย ไปเลยรอคนกด follow เนี่ยเกิดกด follow ผมกดรัวๆอย่างนี้เลยเกิดกด follow มาคนที่ยังไม่เคยกดอ่ะผมกดรัวๆอย่างนี้ให้เลยบาซินว่ะโซคราเตสคุณหมอยยอดนักนักนักเตะ สี่พัน ล้านอย่างถูกครับขอบคุณครับสิบดาวขอบคุณครับ โอ้โหโซคราเตส เย็ดกระเบื้องกองหน้ากองกลางบอกให้น้องข้างหลังมานั่งด้วยมานั่งตักมาน้องมาบ้าเหรอไม่มี ใบเนี้ยต้องทีเด็ดครับตรงเนี้ยต้องทีเด็ด ไปกดหนึ่ง กดหนึ่ง ไม่มองด้วยผมเล่นไม่มองกล้องด้วย เฮ้ยใครวะ ฝรั่งเศสอูเปอร์ตีเฮียดีวะ ห้าพัน เอ็ม ห้าพัน เอ็ม ไม่ได้วะ สวัสดีครับปื้มสวัสดีครับ ห้าพัน เอ็ม ไม่ได้วะ ห้าพัน เอ็ม ไม่ค่อยไหววะ มันจะไม่มาจริงเหรอวะ จะไม่มาจริงเหรอวะเนี่ย เอาหน่อยเอาหน่อย นี่ไล่ดวงไปทีนึง เอางี้เดี๋ยวขอหมื่น เอ็ม ขึ้นแล้วกันตัวเนี้ยไม่ลีลาไปกดเลย กดเลยไม่ลีลา เฮ้ย โอ้โห อังกฤษ ลินเนเกอร์ปะ โอเว่นโอเคโอเว่นโอเค โอเว่นโอเคนะสองหมื่น เอ็ม โอเคนะ ไอคอนใบสุดท้ายแล้วนะต่อไปเป็นบวกแปดนะครับผมเปิดเลยจะได้ไปงัดบวกแปดกันต่อครับ ไป โอ้เฮีย อังกฤษมาจังเลยอังกฤษไม่ใช่โอเว่นนะเนี่ย เชิญ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรามีบวกแปดกันอีกใบหนึ่งครับทุกคนเรามีบวกแปดกันอีกใบหนึ่ง โอเคครับทุกคนหลังจากผมคัดนักเตะเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไม่รู้ผมคัดผิดคัดถูกนะครับเพราะว่าคนหน้าแชทก็ก็ก็ช่วยผมคัดนะครับ มีคนบอกว่าโดบวกแปดฮอตเขารับซื้อนอกกันหลายหมื่นอันนี้จริงป่ะครับ อันนี้จริงป่ะ เนาะไป ผมขอหลังฟ้าผมขอหลังฟ้าผมกดแน่หลังฟ้าผมกดแน่ครับ ไป ยัง กดตรงนอนหนูดอเด็กแล้วกันโด โดหรือโดหลังฟ้าละ หลังฟ้าแล้ว โอเค ห้าหมื่นเอ็ม เฮ้ยโอ้โหเหี้ยขาสั้นตัวดำมาเลยเหี้ยเบอร์เก้าฝรั่งเศสลาคาแซตใช่ปะ ลาคาแซตสามหมื่นเก้าดีปะวะ ดีไหมอ่ะ ลาคาแซต เฮ้ยทุกคนดีไหมอ่ะลาคาแซตอ่ะ โอ้โหลาคาแซตครับ ดีปะครับ น่าน่าจะโอเคน่าจะโอเคครับก็นี่นะครับผลประกอบการก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมจนจบนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ